สวัสดีครับผมกันต์เชียงใหม่นะครับวันนี้มาดูเหรียญหลวงปู่แหวนนะเป็นเหรียญหน้าวัวนะแบบนี้นะทรงหน้าวัวแล้วกันนะครับเนื้อเงินนะแบบนี้ นี่ก็ เอามาให้ดูนะครับเป็นตัวอย่างนะครับของเหรียญหลวงปู่แหวนนะเมตตาพัฒนาสามัคคีนะครับแบบนี้หลวงปู่แหวนสร้างเยอะมากนะสร้างหลายรุ่นนะครับอันนี้ปี20นะเป็นเนื้อเงินนะ คือแบบนี้ถ้าเป็นเนื้อทองแดงก็คือไม่มีราคานะครับแต่ถ้าเป็นเนื้อเงินนี้ก็ยังพอขายได้เป็นหลักร้อยนะครับ บางรุ่นอาจจะได้หลักพันบางรุ่นจะได้หลักหมื่นนะครับแต่ถ้าบางรุ่นต้องดูก่อนนะดูพื้นฐานก่อนว่าถ้าเหรียญทองแดงเล่นเนี่ย เนื้อเงินก็จะแพงนะครับ อาจจะแพงกว่า ประมาณ 2-3 เท่านะของทองแดงแบบทองแดงเล่น300เนื้อเงินอาจจะพันกว่า 2,000 แต่ถ้าทองแดงไม่เล่นเนี่ยเหรียญพวกนี้ก็จะอยู่แค่หลักร้อยนะครับ ก็คือมีมูลค่าที่ว่าเป็นเหรียญเนื้อเงินนะครับใครมีก็ ยินดีรับเช่านะครับก็จะเป็นพายย่อยๆนะครับไม่ได้แพงแต่ถ้าเป็นรุ่นที่เล่นก็จะแพงนะครับ ส่งรูปมาดูได้นะครับที่ ID @guncm นะครับขอบคุณครับ